คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ณ อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางตึกรามบ้านช่องที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่กลับมีห้องพักอยู่ห้องหนึ่ง ที่ราวกับว่ากาลเวลาภายในห้องนั้น ถูกแช่แข็งเอาไว้ และไม่มีวันเดินหน้าต่อมาตลอด ยี่สิบ กว่าปี เมื่อเปิดประตูเข้าไป บรรยากาศภายในห้องยังคงเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว เสื้อคลุมสีแดงตัวโปรดยังคงพาดวางอยู่อย่างลวกๆบนพนักเก้าอี้ เหมือนเพิ่งมีคนถอดทิ้งไว้เมื่อครู่ ของเล่นเด็กชิ้นเล็กชิ้นน้อย ยังวางกระจัดกระจายอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น และที่ผนังห้อง ปฏิทินกระดาษเก่าคร่ำครึยังคงถูกเปิดค้างไว้ที่หน้าเดิม คือเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ห้องนี้ไม่ใช่ห้องร้างที่ไม่มีเจ้าของนะครับ แต่เป็นห้องที่ชายคนหนึ่งชื่อสาโทรุ ยอมกัดฟันจ่ายค่าเช่าทิ้งเปล่าๆมานานถึง ยี่สิบหก ปี คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สี่ล้านหกแสนบาท หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ทำไมต้องสิ้นเปลืองเงินทองมากมายขนาดนี้เพื่อรักษาห้องเปล่าๆไว้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในห้องนี้ต่างหาก ย้อนกลับไปในบ่ายวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ห้องนี้คือสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ภรรยาอันเป็นที่รักของเขา นามิโกะ ถูกคนร้ายบุกเข้ามาสังหารอย่างโหดเหี้ยม และที่น่าสะเทือนใจที่สุด คือลูกชายวัยเพียงสองขวบของพวกเขา นั่งเล่นของเล่นอยู่ข้างๆร่างไร้ลมหายใจของแม่ โดยที่ไม่รู้เดียงสาเลยว่า โลกทั้งใบของเขาได้พังทลายลงแล้ว ซาโทรุตัดสินใจตรึงสภาพห้องนี้ไว้ ไม่ยอมย้าย ไม่ยอมทำความสะอาด ไม่ยอมให้หลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวเลือนหายไป เพราะเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า สักวันหนึ่งเมื่อเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าพอ ห้องนี้จะพูดความจริง และจะช่วยลากคอฆาตกรที่พรากภรรยาเขาไปมารับโทษให้ได้ แล้วแล้วปาฏิหาริย์แห่งความยุติธรรมก็เกิดขึ้นจริงครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ปีต่อมา ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นข่าวดังสะเทือนเกาะญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ระยะเวลาที่ยาวนาน แต่เป็นโฉมหน้าของฆาตกร ที่พอเปิดเผยออกมาแล้วทำเอาซาโทรุถึงกับพูดไม่ออก เพราะฆาตกรที่โหดเหี้ยมคนนั้น ไม่ใช่โจรแปลกหน้าที่ไหน แต่กลับเป็นเพื่อนเก่าที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตของเขา และใช้ชีวิตปะปนกับผู้คนทั่วไปมาตลอด ยี่สิบหก ปี เรื่องราวความรัก ความแค้น และการรอคอยกว่าครึ่งชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้ภรรยาจะมีบทสรุปอย่างไร วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปไขปริศนาคดีนี้ด้วยกันครับ
ก่อนที่พายุใหญ่จะพัดเข้ามาทำลายทุกอย่าง ท้องฟ้ามักจะสดใสเสมอ เรื่องราวของครอบครัวนี้ก็เริ่มต้นขึ้นด้วยความงดงามเช่นกันครับ เข็มนาฬิกาย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในตอนนั้นซาโตรุชายหนุ่มวัย สี่สิบ ปีทำงานเป็นหัวหน้างานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง เขาได้พบรักกับลูกน้องสาวสวยที่ชื่อว่านามิโกะครับ แม้ว่าทั้งคู่จะมีอายุห่างกันถึง สิบสอง ปี หรือหนึ่งรอบนักษัตรพอดี แต่ความรักและความเข้าใจก็ทำให้ช่องว่างระหว่างวัยไม่ใช่ปัญหา ในที่สุดทั้งสองตัดสินใจจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์และเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์ที่อบอุ่นในเมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ ไม่นานนัก โซ่ทองคล้องใจของพวกเขาก็ถือกำเนิดขึ้น เป็นเด็กชายตัวน้อยที่ชื่อว่าโคเฮ หลังจากมีลูก นามิโกะตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาทำหน้าที่แม่บ้านอย่างเต็มตัวครับ และถ้าหากมีใครสักคนที่เป็นนิยามของคำว่า ภรรยาที่สมบูรณ์แบบ ผมคิดว่านามิโกะคือคนคนนั้น เธอมีความสุขกับการดูแลบ้าน และสิ่งที่เธอรักมากที่สุดก็คือการทำอาหาร ซาโตรุมักจะเล่าถึงภรรยาของเขาด้วยแววตาที่เป็นประกายเสมอว่า นามิโกะเป็นยอดแม่ครัว ฝีมือเธออร่อยสุดยอด และที่สำคัญ เธอใส่ใจถึงขนาดที่ไม่ยอมให้ผม ต้องกินเมนูเดิมซ้ำกันเลยแม้แต่วันเดียว ไม่ใช่แค่ดูแลสามีและลูกนะครับ แม้แต่พ่อแม่ของซาโตรุเอง เธอก็ดูแลปรนนิบัติอย่างดี ราวกับเป็นพ่อแม่แท้ๆของเธอเอง ชีวิตของครอบครัวซาโตรุดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความสุข จนกระทั่งเข้าสู่เดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงเวลานั้นถือเป็นจุดพีคที่สุดของครอบครัวเลยก็ว่าได้ครับ ซาโตรุเพิ่งจะถอยรถยนต์คันใหม่ และถือโอกาสขับพาภรรยาสุดที่รักกับน้องโคเฮ ไปเที่ยวพักผ่อนที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ ภาพของพ่อแม่ลูกที่เดินจูงมือกันท่ามกลางเสียงหัวเราะและรอยยิ้มในวันนั้น คือความทรงจำที่ซาโตรุอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ตลอดกาล เพราะเขาไม่มีทางล่วงรู้เลยว่า นั่นจะเป็นทริปครอบครัวครั้งแรก และครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา ซาโตรุไม่เคยเอะใจเลยสักนิดครับ ว่าหลังจากกลับมาจากความสุขล้นปลีในวันนั้น เพียงแค่เดือนเดียวต่อมา โลกทั้งใบของเขาจะพังทลายลงอย่างไม่มีวันหวนกลับ
แล้ววันที่ท้องฟ้าถล่มลงมาตรงหน้าก็เดินทางมาถึงครับ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นวันเสาร์ที่อากาศเย็นสบายตามปกติของฤดูใบไม้ร่วง ซาโตรุออกไปทำงานตามปกติ ทิ้งให้นามิโกะในวัย สามสิบสอง ปี อยู่ดูแลน้องโคเฮวัยสองขวบที่ห้องพักเพียงลำพัง ในช่วงบ่ายวันนั้นเองครับ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่คุ้นเคยกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดี ได้แวะมาหา เพราะตั้งใจจะเอาลูกพลับ ผลไม้ตามฤดูกาลมาฝากนามิโกะ แต่เมื่อมาถึงหน้าห้อง เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ประตูห้องไม่ได้ล็อกครับ ด้วยความสนิทสนม เขาจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไป พร้อมกับส่งเสียงเรียก นามิโกะซัง อยู่ไหมครับ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบสงัดที่ลอยอวนอยู่ในห้อง ทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั่งเล่น ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เขาต้องยืนตัวแข็งทื่อด้วยความช็อกสุดขีด ภาพที่เขาเห็นคือ ร่างของนามิโกะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่พื้น เธอถูกของมีคมแทงเข้าที่ลำคอและลำตัวหลายแผลอย่างโหดเหี้ยม ลมหายใจของเธอได้ขาดห้วงไปแล้ว แต่สิ่งที่บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ และสะเทือนใจผู้พบเห็นที่สุด ไม่ใช่แค่ภาพร่างไร้ชีวิตของนามิโกะครับ แต่มันคือภาพของเด็กชายโคเฮวัยสองขวบ ที่ยังคงนั่งเล่นของเล่นอยู่อย่างเพลิดเพลิน ห่างจากศพของแม่เพียงไม่กี่ก้าว เด็กน้อยไร้เดียงสาเกินกว่าจะเข้าใจว่าความตายคืออะไร เขาไม่รู้เลยว่า แม่ที่นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น จะไม่มีวันลุกขึ้นมากอดเขาได้อีกแล้ว เดชะบุญที่คนร้ายไม่ได้ทำร้ายเด็กน้อย โคเฮปลอดภัยดีทุกอย่าง แต่นั่นก็ยิ่งทิ้งปริศนาที่น่ากลัวไว้เบื้องหลัง ข่าวร้ายถูกส่งไปถึงหูของซาโตรุที่กำลังทำงาน เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงกลางใจ เขารีบบึ้งกลับมาที่ห้องด้วยหัวใจที่แหลกสลาย วินาทีที่เห็นสภาพภรรยา โลกทั้งใบของเขาพังครืนลงมาตรงนั้น คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวของซาโตรุ ว่าทำไม บ้านช่องไม่มีร่องรอยการรื้อค้น ทรัพย์สินมีค่าทุกอย่างยังอยู่ครบ นั่นแปลว่าคนร้ายไม่ได้ต้องการเงินทอง และที่สำคัญ เขากับนามิโกะเป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน ใครกันที่เกลียดชังภรรยาแสนดีของเขาได้ลงคอ ถึงขนาดต้องลงมือฆ่าแกงกันโหดเหี้ยมขนาดนี้ และความสงสัยนั้นนำไปสู่เงื่อนงำในห้องปิดตาที่ตำรวจต้องกุมขมับครับ
เมื่อตำรวจเข้ามาถึงที่เกิดเหตุ สันนิษฐานแรกที่ผุดขึ้นมาคือ นี่อาจเป็นการฆ่าผิดตัวหรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกครับว่า ครอบครัวนี้ไม่มีศัตรู แต่เมื่อเริ่มเก็บหลักฐานอย่างละเอียด ทุกอย่างกลับชี้ไปในทิศทางที่น่าสงสัย และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เงื่อนงำแรก อยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่นครับตำรวจพบถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินค้างไว้ และส้มลูกหนึ่ง ที่ยังปอกเปลือกไม่เสร็จวางอยู่ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ แต่สำหรับซาโตรุ สามีผู้รู้ใจ นี่คือสิ่งที่ผิดปกติที่สุด เพราะนามิโกะเป็นคนเจ้าระเบียบมากครับ เธอเป็นแม่บ้านที่เนียบกริบ หากเธอนัดแขกเอาไว้ล่วงหน้า เธอจะไม่มีวันยอมให้แขกเห็นถ้วยบะหมี่รกๆ หรือเศษอาหารวางเกะกะแบบนี้แน่นอน นั่นหมายความว่า คนร้ายรายนี้เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ และมาเยือนแบบกระทันหันโดยที่นามิโกะไม่ทันตั้งตัว จากหลักฐานรอยเลือดและการชันสูตร ตำรวจจำลองเหตุการณ์ได้ว่า เมื่อเสียงกริ่งดังขึ้น นามิโกะวางมือจากส้มที่กำลังปอก แล้วเดินไปเปิดประตู แต่ทันทีที่บานประตูเปิดออก คนร้ายก็ลงมือแทงเธอทันที โดยที่ไม่ได้ก้าวเท้าเข้ามาในห้องด้วยซ้ำ นามิโกะพยายามสู้ครับ พบรอยแผลที่มือซ้าย ซึ่งเกิดจากการปัดป้องคมมีด แต่สุดท้ายก็ต้านทานไม่ไหว และจุดที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ จริง ๆ แล้วเธอล้มลงที่หน้าประตู แต่รอยเลือดกลับลากยาวเข้ามาถึงห้องนั่งเล่น นั่นแสดงว่าในวาระสุดท้ายของชีวิต นามิโกะรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อหนีเอาตัวรอด แต่เธอตะเกียกตะกายคลานเข้ามาหาลูกชาย เธอเลือกที่จะมาสิ้นใจอยู่ข้างๆลูกเพราะความเป็นแม่ที่ห่วงลูกสุดหัวใจนั่นเอง และนั่นอาจเป็นโชคดีในโชคร้ายครับ เพราะผังห้องทำให้เชื่อได้ว่า น้องโคเฮมองไม่เห็นเหตุการณ์สยดสยองตอนแม่ถูกแทงที่หน้าประตู แล้วใครกันคือคนร้าย หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เริ่มตีวงแคบเข้ามาครับ ที่พื้นตรงทางเข้า ตำรวจพบหยดเลือดที่ไม่ใช่ของนามิโกะ เมื่อนำไปตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเลือดกรุ๊ป บี ซึ่งไม่ตรงกับคนในบ้านเลย สรุปได้ว่า คนร้ายเองก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับนามิโกะเช่นกัน นอกจากนี้ยังพบรอยรองเท้าเปื้อนเลือดขนาด ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งถือเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กสำหรับผู้ชาย บวกกับคำให้การของพยานละแวกนั้น ที่เห็นผู้หญิงวัยกลางคน อายุราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ผมยาวประบ่า วิ่งหน้าตื่นออกมาจากที่เกิดเหตุ โดยใช้มืออีกข้างหนึ่งกุมอาคารเอาไว้เหมือนคนได้รับบาดเจ็บ หลักฐานทั้งหมดชี้ชัดแล้วครับ ว่าฆาตกรโหดรายนี้เป็นผู้หญิง แต่คำถามใหญ่ที่ยังค้างใจทุกคนคือ ผู้หญิงคนนี้คือใคร เธอมีความแค้นอะไรกับคุณแม่ลูกอ่อนแสนดีคนนี้ ถึงต้องลงมือฆ่าแกงกันขนาดนี้
เมื่อกฎหมายยังเอื้อมไม่ถึงตัวคนร้าย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของคนเป็นสามีครับ หลังเกิดเหตุ ซาโตรุตัดสินใจพาลูกชายย้ายกลับไปอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณยาย เพื่อความปลอดภัย แต่เขากลับตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจ นั่นคือการไม่คืนห้องเช่าห้องนั้นครับ เขาเลือกที่จะจ่ายค่าเช่ารายเดือนต่อไปเรื่อยๆ เพื่อรักษาสภาพที่เกิดเหตุไว้ให้เหมือนเดิมทุกตารางนิ้ว เขาเชื่อมั่นเสมอว่า วันหนึ่งเทคโนโลยีจะก้าวหน้าพอที่จะไขความลับในห้องนี้ได้ ซาโตรุจ่ายค่าเช่าทิ้งเปล่าๆ ปีแล้วปีเล่า รวมเป็นเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านเยน โดยไม่เคยเสียดายเงินเลยแม้แต่เยนเดียว และการต่อสู้ของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องสี่เหลี่ยม ทุกวันที่ สิบสาม ของทุกเดือน ซึ่งตรงกับวันที่นามิโกะจากไป ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก หรือหิมะจะตกหนักแค่ไหน เราจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนแจกใบปลิวอยู่ที่สถานีรถไฟ เพื่อขอเบาะแสคนร้าย บางครั้งเราก็จะเห็นภาพเด็กชายตัวน้อยๆ มายืนช่วยพ่อแจกใบปลิวด้วย แต่ศัตรูที่น่ากลัวกว่าฆาตกรในตอนนั้น คือเวลาครับ ในยุคนั้นกฎหมายญี่ปุ่นระบุอายุความคดีฆาตกรรมไว้เพียง สิบห้า ปี นั่นหมายความว่าถ้าครบ สิบห้า ปีแล้วยังจับใครไม่ได้ ฆาตกรก็จะลอยนวลพ้นผิดไปตลอดกาล ซาโทรุยอมไม่ได้ครับ เขาเข้าร่วมกับสมาคมครอบครัวเหยื่อคดีฆาตกรรม เดินหน้าเรียกร้องให้มีการแก้กฎหมายอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งความพยายามสัมฤทธิ์ผลในปี สองพันสิบ ญี่ปุ่นประกาศยกเลิกอายุความในคดีฆาตกรรม ทำให้คดีของภรรยาเขาไม่มีวันหมดอายุอีกต่อไป ในมุมของลูกชายอย่างน้องโคเฮ ที่เติบโตขึ้นมาโดยจำหน้าแม่ไม่ได้เลย สิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเขาไว้กับแม่ ก็คือสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่นามิโกะเขียนทิ้งไว้ครับ ในไดอารี่เล่มนั้น เต็มไปด้วยข้อความแห่งความรักที่แม่อ่านแล้วน้ำตาซึม ลูกแม่ วันนี้หนูเป็นเด็กน่ารักจังเลยนะ หย่านมแล้วเหรอเนี่ย แม่แอบใจหายนิดหน่อยนะที่ลูกไม่ได้กินนมแม่แล้ว กลางวันซนจนหัวเราะเสียงดัง พอกลางคืนก็หลับปุ๋ย เป็นเด็กดีและเลี้ยงง่ายจริง ๆ ข้อความเหล่านี้คือยืนยันว่าเขาเคยเป็นที่รักมากแค่ไหน ซาโทรุเลี้ยงดูโคเฮมาอย่างดี จนลูกชายเติบโตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี มีหน้าที่การงานมั่นคง และได้แต่งงานมีครอบครัว ซาโทรุเคยให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเด็ดเดี่ยวว่า ผมจะไม่ยอมให้ภรรยาต้องตายฟรี และผมจะไม่ร้องไห้ต่อหน้ากล้องเด็ดขาด เพราะผมจะไม่ยอมให้ฆาตกรที่ดูอยู่รู้สึกสะใจที่เห็นผมอ่อนแอ ความรักและความแค้นที่บ่มเพาะมานานกว่าสองทศวรรษกำลังจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด เมื่อเข็มนาฬิกาหมุนมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ปีที่หน้ากากของฆาตกรกำลังจะถูกกระชากออก
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าความดื้อรั้นของซาโตรุ จะกลายเป็นแรงกดดันให้ตำรวจไม่กล้ายอมแพ้เช่นกันครับ เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้คนไปกว่า ห้าพัน ปาก มีการตั้งรางวัลนำจับสูงถึง สาม ล้านเยน แต่ทุกอย่างก็เงียบกริบ ราวกับว่าฆาตกรล่องหนหายตัวไปในอากาศ แต่ในโลกของการสืบสวน ความพยายามไม่เคยทรยศใครครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีมหากาพย์นี้ เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองครับ เมื่อมีการแต่งตั้งตำรวจสายสืบฝีมือดีคนใหม่เข้ามารับผิดชอบคดี เขามาพร้อมกับมุมมองใหม่ที่คนรุ่นก่อนอาจมองข้ามไป เขาวิเคราะห์ว่า คนร้ายที่สามารถหนีไปได้อย่างรวดเร็วหลังก่อเหตุ และใช้ชีวิตเงียบเชียบมาได้นานขนาดนี้ น่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักเส้นทางตรอกซอกซอยเป็นอย่างดี เขาจึงเริ่มจำกัดวงผู้ต้องสงสัย ให้เหลือเฉพาะหญิงวัยกลางคน ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งคัดกรองออกมาได้ราวๆ หนึ่งร้อย กว่าคน ตำรวจไล่เช็คประวัติทีละคน ทีละคน จนกระทั่งสะดุดเข้ากับชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำให้ทีมสืบสวนต้องขมวดคิ้ว เธอชื่อ ยาสุฟุกุคุมิโกะ ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี สิ่งที่น่าตกใจไม่ใช่ประวัติอาชญากรรมของเธอครับ เพราะเธอขาวสะอาด แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับซาโตรุ เพราะคูมิโกะคือเพื่อนร่วมชั้นสมัยมปลาย และยังเป็นสมาชิกชมรมเทนนิสเดียวกันกับซาโตรุด้วยครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ตำรวจตัดสินใจเชิญตัวคุมิโกะมาสอบปากคำและขอตรวจ ดี เอ็น เอ แต่เธอปฏิเสธเสียงแข็งครับ และนั่นยิ่งทำให้ตำรวจมั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่ ๆ เมื่อกฎหมายยังบีบให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้ทันที ตำรวจจึงงัดไม้ตายทางจิตวิทยาออกมาใช้ครับ ด้วยการปล่อยข่าวลือวงในออกมาหนาหูว่า ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว และกำลังเตรียมบุกจับกุมเร็วๆนี้ เป็นสงครามประสาทเพื่อกดดันให้คนที่หนีความผิดมาค่อนชีวิต ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ และแผนนี้ก็ได้ผลชะงัดครับ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หรือเพียงแค่เดือนที่แล้วนี่เองครับ ยาสุฟุกุคุมิโกะ ทนแบกรับความกดดันและความหวาดกลัวต่อไปไม่ไหว เธอตัดสินใจเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพียงลำพัง และเอ่ยปากสารภาพความจริงที่เก็บงมมา ยี่สิบหก ปีว่า ฉันเองเป็นคนฆ่า คุณนามิโกะ ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันชัดเจนครับ เลือดปริศนากรุ๊ป B ที่หยดอยู่หน้าประตูห้องในวันนั้น ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของคุมิโกะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอสารภาพทางน้ำตาว่า ตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา เธอใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงทุกลมหายใจ กลัวเสียงไซเรนตำรวจ กลัวเสียงเคาะประตู จนกระทั่งวันนี้ วันที่เธอตัดสินใจเดินเข้าคุกด้วยขาของตัวเอง เพื่อจบฝันร้ายนี้เสียที แต่คำถามที่ซาโตรุและสังคมอยากรู้ที่สุดคือ เพื่อนเก่าที่เคยตีเทนนิสด้วยกันทำไมถึงกลายร่างเป็นปีศาจที่พรากชีวิตของภรรยาของเพื่อนได้ลงคอ แรงจูงใจที่ซ่อนอยู่หลังใบหน้าเรียบเฉยนั้น คืออะไรกันแน่
เมื่อซาโตรุทราบข่าวว่าคนร้ายคือคุมิโกะเพื่อนเก่าสมัยเรียน เขายืนนิ่งด้วยความตกตะลึงครับ ภาพความทรงจำสีจางๆในอดีตค่อยๆผุดขึ้นมา และคำถามเดียวที่ดังก้องอยู่ในหัวก็คือทำไม คำตอบของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ซ่อนอยู่ในหลุมดำของจิตใจ ที่ชื่อว่าความริษยาครับ ย้อนกลับไปสมัยมัธยมปลาย คุมิโกะเคยรวบรวมความกล้าสารภาพรักกับซาโตรุในวันวาเลนไทน์ แต่ซาโตรุมีคนที่ชอบอยู่แล้วจึงปฏิเสธเธอไป นั่นคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของความรู้สึกที่ติดค้าง เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปี จนกระทั่งเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพียงแค่ ห้า เดือนก่อนเกิดเหตุ ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในงานเลี้ยงรุ่น ในงานนั้น ชีวิตของทั้งสองคนแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ซาโตรุกำลังมีความสุขที่สุด เขาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยรอยยิ้มถึงภรรยาสาวที่อายุน้อยกว่า และลูกสาวที่น่ารัก แต่ในทางกลับกัน ชีวิตของคุมิโกะกำลังพังทลาย ถ้าสูญเสียลูกคนโตไป ครอบครัวโทษเป็นความผิดของเธอ จนเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และใช้ชีวิตอย่างทนทุกข์ เมื่อคุมิโกะเห็นภาพความสุขของซาโตรุ ความเจ็บปวดในใจเธอจึงแปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง เธอเริ่มมองว่านามิโกะคือตัวแทนของความสุขที่ขโมยทุกอย่างไปจากเธอ เธอจึงเริ่มสะกดรอยตามซาโตรุ สืบหาที่อยู่ จนกระทั่งบุกไปที่ห้องในวันนั้น ซาโตรุพูดทั้งน้ำตาหลังจากรู้ความจริงว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนร้ายจะเป็นคนที่ผมรู้จัก ผมรู้สึกว่าผมต้องขอโทษภรรยากับลูกจริงๆ ถ้าเธอแค้นผม เธอก็น่าจะมาแทงผมสิ ไม่ใช่ไปลงที่ภรรยาของผม วันนี้คดีสิ้นสุดลงแล้ว คุมิโกะถูกจับกุมและเตรียมชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิต ส่วนห้องเช่าห้องนั้น ห้องที่ซาโตรุยอมจ่ายเงิน ยี่สิบสอง ล้านเยน เพื่อยื้อเวลาไว้นานถึง ยี่สิบหก ปี วันนี้หน้าที่ของมันได้จบลงแล้วครับ ซาโตรุในวัย หกสิบเก้า ปี มองไปที่ห้องแห่งความทรงจำนั้นครั้งสุดท้าย ก่อนจะพูดประโยคสั้นๆ ที่ทำให้ทุกคนต้องน้ำตาซึมว่า ในที่สุด ผมก็จะได้ทำความสะอาดห้องนี้สักทีนะ มันไม่ใช่แค่การทำความสะอาดห้องหรอกครับ แต่มันคือการปัดกวาดฝันร้ายที่เกาะกินหัวใจเขามาครึ่งชีวิต ให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และส่งภรรยาอันเป็นที่รัก ให้เดินทางไปสู่สุคติ ตลอดกาล